สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ขอเสนอ วิดีทัศน์ชุด จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ เกียรติประวัติผลงาน ผู้เกษียณอายุราชการ และผู้เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้ เกษียณอายุราชการได้แก่ นายโชคศักดิ์ชินกธรรม ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ปฏิบัติงานที่ด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร นางทุเรียนภูโชติชัย ตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ปฏิบัติงานที่ศูนย์วัณโรคที่ เจ็ดจุดหนึ่ง จังหวัดสกลนคร นายโอภาสโสภาพงศ์ ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการชันสูตรโรค ปฏิบัติงานที่ศูนย์วัณโรคที่ เจ็ดจุดหนึ่ง จังหวัดสกลนคร นายแสงพระจันทร์สุภาทอง ตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ปฏิบัติงานที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ เจ็ดจุดสาม จังหวัดสกลนคร นางผุษดีเรือนทอง ตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ปฏิบัติงานที่กลุ่มพัฒนาวิชาการ นายสมเกียรติแถมสิริ ตำแหน่งช่างเขียน ปฏิบัติงานที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ เจ็ดจุดหนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี นายอภิลักษณ์ศรีทอง ตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน สสอง ระดับหัวหน้า ปฏิบัติงานที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ เจ็ดจุดสอง จังหวัดมุกดาหาร ผู้เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ดังนี้ นางอนงอินทรเทศ ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญการ ปฏิบัติงานที่กลุ่มพัฒนาวิชาการ นางปรณีเคนกุล ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข ชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสื่อสารความเสี่ยง และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ นายประสาทโคตรพันธ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ปฏิบัติงานที่ด่านจ้องสงำอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และเจ้าหน้าที่ที่ลาออกได้แก่ นางเบญจลักษณ์พันศิริ ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญงาน ปฏิบัติงานที่กลุ่มพัฒนาวิชาการ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ให้โชคดีมีสุขทุกทุกท่าน อยู่ยาวนานพบทางสร้างมรรคผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานบันดาลดล ให้เลิศล้นแต่สุขทุกวันเอ่ย
เพราะเวลาเกษียณอายุราชการท่านต้องทำใจอย่างหนึ่งอย่านึกว่าเออเราเหมือนกับหมดสมรรถภาพแล้วนะหมดความสามารถในการทำงานจึงต้องเกษียณอายุราชการที่จริงนึกสมัยว่ามันเป็นการเริ่มสครเจ็ดก็คงมีผู้ที่เกษียณอายุราชการอยู่อยู่อยู่หลายท่านนะซึ่งอาจจะมีโอกาสไปงานกรมหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้ว่าไปกันหมดหรือเปล่านะจริงๆแล้วผู้เกษียณอายุราชการก็มีคนถามว่าเอ๊ะน่าจะแสดงความยินดีหรือว่าน่าจะแสดงความเสียใจเหมือนกันนะก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่ที่จะเกษียณอายุราชการในในปีนี้เพราะต้องถือว่าท่านได้ทำงานฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะฮะเป็นระยะเวลายาวนาน
ค่ะ เอายินดีต้อนรับผู้เกษียณทุกคน ไม่ว่าจะเกษียณปกติหรือ Early Retire หรือที่ลาออกนะคะ ทุกคนก็คงมีความสุข เมื่อเราได้ออกจากราชการแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกคน ขณะที่รับราชการทุกคนก็ทำงานเต็มที่ ตอนรับราชการก็เป็นพยาบาลวิชาชีพ แล้วก็มาอยู่บ้านก็เป็นพยาบาลตลอดชีพค่ะ ที บี หรือวัณโรคของสกลนครก็ยินดีต้อนรับน้องใหม่ คนที่อยู่ก็ขอให้มีความสุขนะคะ น้องๆทุกคนก็ให้มีความสุขทุกคนค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เจริญพรท่านผู้จะเกษียณอายุราชการและท่านผู้จะพักผ่อน ก่อนเกษียณอายุราชการ เมื่อเราจะออกไปนี้รู้สึกว่าจะทำให้เรานี้ใจหาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราจากไปนี้จากไปในทาง ที่ดี จากไป ในทางที่เราจะช่วยสังคม ทางด้านอื่นได้ โดยเฉพาะในเรื่องครอบครัวนะ ลูกหลาน ก็คงจะดีใจ ว่าพ่อแม่ ได้มาอยู่กับบ้านกับเรือนเป็นกิจจลักษณะ แล้วก็ขอฝากธรรมะสิ่งหนึ่ง นั่นก็คืออุทานะ อุทานะสัมปทาให้รู้จักตนว่าตนเองนะ เป็น พ่อเป็นแม่ เป็นสามี เป็นภรรยา ในท้ายที่สุดอันเป็นวันมงคล ของชีวิต หลวงพ่อก็ขออ้างเอาคุณ และความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเมตไตรสัตโธ ขอจงได้ประสิทธิ์ประสาทพรให้ท่านทุกคน จงเพียบพร้อมด้วยจาตุรพิพรชัยให้มีอายุวันนะสุขภละ ทุกทิพาราตีการทุกท่านทุกคนเทินเจริญพร
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดี เพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี